ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ เป็นการเสวนาในเรื่องของการจัดการเรียนรู้แบบ Nature based ค่ะ
ครับผมขอส่งต่อเวทีนี้ให้อาจารย์ไทม์เชื้อสถาปนสิริและอาจารย์ธนวัฒน์ธรรมโชติครับผม ขอเชิญรับชมรับฟังครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
อาจารย์ภูมิสวัสดีครับวิทยากรทุกท่านสวัสดีครับ ก็เป็นช่วง session บรรยายนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ วันนี้คุยเรื่อง Nature based Education กับประสบการณ์การจัดการจาก 4 ภูมิภาคเลยนะ
เรียนรู้ ใช่ใช่ใช่
นะครับ วิทยากรที่อยู่บนเวทีนี้มีประสบการณ์หลากหลายรูปแบบนะครับ มาจาก ธุรกิจและก็ลักษณะองค์กรที่แตกต่างกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องการจัดการ แบบการศึกษาที่มีธรรมชาติเป็นฐานนะครับอาจารย์ภูมิวันนี้เรามีวิทยากรท่านใดบ้างครับให้อาจารย์ภูมิแนะนำหน่อยครับ
ใช่ ครับขออนุญาตแนะนำวิทยากรนะครับเริ่มจากท่านแรกเลยนะครับนั่งข้างจันทามนะครับคุณสุญญาสอนประสิทธิ์นะครับผู้แทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนนานาชาตินะครับ Wonder Valley นะครับ School ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ครับผม
ครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับ ครับท่านที่สองนะครับคุณครูสัญญามัคครินทร์นะครับคุณครูโรงเรียนสีชมพูศึกษาอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับสวัสดีครับ ท่านที่สามนะครับคุณการธงชัยนะครับจากมูลนิธิเด็กนะครับเป็นตัวแทนจากภาคตะวันตกสวัสดีครับ ท่านที่สี่นะครับคุณครูบุษยรัตน์ซื่อดีนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของสถาบันแห่งชาติของเรานะครับ
ครับ ครับผม
ก็ท่านสุดท้ายนะครับอาจารย์ดร.ประภัสสรพวงสำลีนะครับหรือว่าอาจารย์ปอม ครับ
สวัสดีครับ ครับเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างกระชั้นชิดนะครับ 11 นาฬิกาตอนนี้อาจจะเลิกสักประมาณ เที่ยง 45 หรือเปล่า <laughs> ประมาณเที่ยง 10 นาทีนะครับโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างบีบพอสมควรผมเห็นผู้ชมในระบบตอนนี้นะครับที่ซูม1นะครับ73 ท่านครับอาจารย์ภูมิแล้วก็ สวัสดีทุกท่านอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ session นี้คือการคุยกันถึงเสวนานะครับเรื่อง Nature based Education นะครับลำดับแรกไปที่ คุณดูดีหรือว่าคุณสุญญาก่อนนะครับว่าอุตส่าห์บินมาจากหาดใหญ่นะแล้วก็เพิ่งได้รับใบอนุญาตสดๆร้อนๆเลยนะครับโรงเรียนInternational
ใช่ใช่
หาดใหญ่ Wonder Valley นะที่แปล
Wonder Valley
ภูเขาแห่งความอะไร
พิศวง
พิศวงสงสัยนะโอเค
พิศวง
เดี๋ยวไปดูว่าภูเขาแห่งนี้เนี่ยนะครับ
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
เป็นยังไงต้องบอกก่อนว่าคุณสุญญานี่คือมาจากหาดใหญ่แล้วก็ เป็นเจ้าของโรงเรียน เป็นผู้บริหารเป็นคุณครู
อ่า อ่า เป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้
แล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยที่ลูกสาวตนเองเรียนอยู่ในระบบการศึกษาแบบนี้นะครับแล้วก็เน้นใช้ธรรมชาติเป็นฐานการเรียนรู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วง
ครับ
session แรกให้คุณดูดีนะครับเริ่มต้นก่อนเลยครับว่าแนวทางการจัดการการศึกษาที่โรงเรียนWonder Valley เป็นยังไงเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ก็ อย่างที่อาจารย์ทำบอกนะคะ เราเพิ่งได้รับใบอนุญาต แต่ว่าก่อนหน้านี้เราจัดกระบวนการ Nature Based Learning มา 2 ปีแล้วนะคะ ในรูปแบบของ Home School
ครับ
นะคะ แล้วก็ เป้าหมายที่เราของการศึกษาค่ะ คือเราใช้กระบวนการที่เราเรียกว่า holistic education นะคะ
ครับ
เพื่อ ให้เด็ก ค้นพบศักยภาพในตัวเอง
holistic แปลว่าอะไร
Holistic แปลว่าการมองแบบองค์รวมไม่ใช่
องค์รวม
part ใด part หนึ่ง หรือว่าเสี้ยวหนึ่ง แต่คือมองเด็กหรือการพัฒนาเด็กเนี่ยในหลาย
ครับ
ๆ aspect ของเขา
อ๋อครับผมครับอันนี้คือภาพที่โรงเรียนนะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่คือภาพที่โรงเรียนค่ะ
พื้นที่กี่ไร่ครับทั้งหมด
โรงเรียนตั้งอยู่บนพื้นที่ ประมาณ 50 ไร่ค่ะ แล้วก็
50 ไร่
ค่ะ 50 ไร่ แล้วก็มี ธรรมชาติ
อืม
รอบเลยค่ะก็คือจะมีลำธาร
นี่คือ ลำธารอยู่ในโรงเรียนเลย
มีถูกต้องค่ะอาจารย์คือหลายจุดมาก
ครับ
มีลำธาร มีภูเขา
ครับ
มี diversity of life ก็คือมีทั้งสัตว์หลาย ๆ ชนิด
ครับ
ทุกอย่างที่เรานึกถึงในป่าค่ะใช่
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบสิ่งที่อาจารย์หมอเมื่อกี้present มาก็คือใช่ใช่ค่ะ
หมอหม่องอืม
ก็จะเห็นพวกนั้นหมดเลยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นก็เอาภาพ
มีเห็ดด้วย
มีเห็ด แบบเป็นพันร้อยหลายหลายชนิดมาก ซึ่งเราไม่รู้ชื่อเลยค่ะอาจารย์มัน
ครับ ครับ กินได้ไหมอาจารย์ภูมิเมื่อกี้ดูภาพเห็ดสีแดงเมื่อกี้รับประทานได้หรือเปล่า
ถ้าไม่รู้ให้เพื่อนกินก่อนนะครับ
ลองดูก่อน <laughs> ให้ใครสักคนลอง <laughs> นี่คือโรงเรียน50 ไร่นะครับอยู่ในภูเขา
อันนี้คือใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือจะแค่เอามาให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็
อืม
เนี่ยค่ะ เรื่องของสัตว์ป่า
อืม
สัตว์ที่โรงเรียนเลี้ยงเองอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
เยอะมากจริงๆก็คือเป็นคล้ายๆสวนสัตว์ที่เป็นอิสระให้สัตว์นะคะ
ตุ๊กแกเลยนะอืม อืม ครับ
คือเป็นขุนเขาพิศวงจริงๆ เพราะมันมีทุกวันนะคะจะเห็นอะไรที่ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะ ทีนี้ถามว่ากระบวนการเป็นยังไง
ใช่กระบวนการจัดการชั้นเรียนเป็นยังไง
กระบวนการ ก็คือตอนนี้เรามีชั้นอนุบาลอย่างเดียวนะคะก็คือ 3 ถึง
ครับ
6 ขวบ ใช่ แล้วก็ทุกๆวันเด็กมาโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
3 ชั่วโมงแรกหรือว่าครึ่งวันแรกค่ะ3 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงครึ่งเด็กจะอยู่ outdoor
ครับ
ก็ฝนตกใช่
ในภาคเช้า
ฝนตกหรือว่าอากาศจะเป็นยังไงก็คือ
ต้องอยู่ outdoor
ต้องอยู่ outdoor
อืม
ใช่ค่ะ ซึ่ง เราก็ลองทำมาแล้ว2 ปีนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ
ครับ
สมมุติว่าฝนตก
อืม
ก็จะมีเกียร์
ครับ
เรียบร้อยให้เด็กๆ แต่ว่ามีบางช่วงซึ่งก็ พอมันแบบตกหนักจริงๆมันเอาไม่อยู่
ครับ
เพราะตกก็ต้อง
ครับ ก็ต้องหลบเข้ามา
พอชอบใช่ไม่เข้ามาค่ะอาจารย์
ไม่เข้ามาเหรอ
เล่นฝนเลยค่ะ
เล่นฝนเลยนะโอเคถ้าเป็นคุณครูทั่วไปก็บอกฝนตกก็คือ
เข้าร่ม
กลับเข้าชั้นเรียนแล้วอาจารย์ภูมิ
ไม่ของเราคือแบบถ้าฝนตกเด็กจะยิ่งอยากออก
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือมาเช้ากลับเย็นนะ
มาเช้ากับเย็น
วันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้มีเรียน
วันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้มีเรียนค่ะ
ครับผมโอเคแต่ว่าจุดเริ่มต้นก็คือพัฒนามาจากการเป็นโฮมสคูลมาก่อน
ใช่ซึ่ง
ถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะแต่ในรูปแบบของคล้ายๆเหมือนห้องเหมือนการมาโรงเรียนนี่แหละค่ะจันทร์ถึงศุกร์ใช่แล้วก็ในช่วงเช้าก็คือจะเป็น
ครับ อืม
unstructured หรือว่า free play
ครับ
ซึ่งเด็กก็คือจะสามารถ explore หรือว่าค้นเจอสิ่งที่เขาสนใจ
อืม ครับ
ได้นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะเขาก็
ก็คือห้องเรียนธรรมชาติ
ไปตามสิ่งที่เด็กสนใจเลยว่าเขาเอ๊ะเขาเจออะไรเขา
นะครับ ครับ อืม
ไปดูอะไรกัน หรือบางทีครูก็เรียกไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ
discover กันไปด้วยกันนะคะ
ครับ เห็นภาพเหมือนเด็กอยู่คนเดียวจริงๆมีคุณครูดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับ
ใช่ค่ะใช่
อัตราส่วนครูกับเด็กเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
อัตราส่วนคือต้องบอกว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มนะคะเด็กเราก็น้อยมากก็คือตอนนี้มีประมาณ11คนนะคะ
ครับ 11 คนเริ่มต้นนะ
ใช่แต่ว่า ใช่แต่เริ่มต้นที่ประมาณ 5-6 คน
เริ่มต้นก่อนที่จะได้ใบอนุญาตนี่คือใช้ระยะเวลาเปิดมากี่ปี
2 ปีค่ะ
2 ปีถึงจะได้ใบอนุญาตนะตอนนี้11คนมีแผนว่าจะขยายชั้นเรียนไปจนถึงชั้นระดับไหนครับ
ก็ถึงประมาณม.4 อะค่ะ
มัธยมศึกษาที่4 นะครับก็เป็นหนทางที่ไปได้ไกลนะโอเคครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ก็สิ่งที่เราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นภาพจริงจากโรงเรียนหมดเลยนะคะไม่ได้มีการเซตหรืออะไรเลยมันก็คือเราทำให้เห็นจริงๆว่าเด็กเขา
ครับ
มีความอยากรู้อยากเห็นมีความ
อืม
เขาเรียกอะไร affinity to nature อยู่แล้วอาจารย์
อืม
คือมันเป็นอยู่ในตัวเด็กเลยอ่ะ
หลงรักสัมพันธ์ ใกล้ชิด
ใช่แต่เหมือนที่อาจารย์หมอบอกว่าบางทีมันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการเติบโตของเขาที่ทำให้เขากลัวธรรมชาติ
affinity ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่เห็น ได้สัมผัสมาเลยคือ
ครับ
ใน5ด้านของ sensory stimulation นะคะ
ครับ
การอยู่ในธรรมชาติตอบโจทย์หมดเลยอาจารย์
อืม
ทั้ง touch ทั้ง sight sound ทุกอย่างแล้วมันเป็น effortless ก็คือครูแทบจะไม่ต้องเข้าไปยุ่งอะไรกับเด็กเลย
ครับ ก็คือปล่อยแต่ว่าก็คือยังยืนดูสังเกตการณ์อยู่ห่าง
ใช่ อ๋อต้องดูอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเด็กเขาไม่ได้ถูกไม่ได้กลัวนะคะเขาจะไปหาสิ่งที่เขาสนใจนะด้วยตัวเขาเอง
ๆครับ อืม ครับ นี่คือภาคเช้านะตอนที่3ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็สีในธรรมชาติต่างๆเหมือน
อืม อืม
ในเวลาเราเลี้ยงเด็กเนี่ยคงก็จะบอกว่าโอเคให้น้องได้ยินเสียง
ครับ
music หรือว่าให้เห็นสีต่างๆเพื่อ
อืม
stimulate sense ใช่ไหมคะแต่ว่าในธรรมชาติเนี่ยมันมีหมดเลย
ครับ อืม
แล้วมันมีในได้พร้อมๆกันด้วยในเวลาเดียวกัน
อืม
เดียวกัน
โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องไปแบบเหนื่อยหรือพยายามจะซื้อนู่นซื้อนี่มา
ไปซื้อชุดเซ็ต
ใช่ถูกต้อง
สีอุปกรณ์กระดาษ
ไม่จำเป็น
ห้องของในธรรมชาติมีหมด
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือความโชคดีของ Wonder Valley เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ location ที่ดีมาก50ไร่นะในหาดใหญ่อยู่ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลพะตงค่ะ
พะตงนะซึ่งใครเป็นคนหาดใหญ่ใครผู้ฟังที่อยู่ในหาดใหญ่เนี่ยไปเยี่ยมชมได้นะครับเป็นการจัดการมา2-3 ปีนี่คือเข้าปีที่3ที่4แล้ว
ปีที่
ปีที่3 ปีที่3 นะครับโอเค
3 ค่ะอาจารย์ใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ taste
อืม
stimulation ของ taste ซึ่งมี เบอร์รี่ป่าอะไรต่างๆเนี่ยผักต่างๆที่เด็กจะสามารถ
ครับ อืม
ลองได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เด็กที่เราเห็นมา2 ปีคือแข็งแรงมากๆ
ครับ
จากเด็กที่เป็นหอบหรือว่าเด็กที่มีภูมิแพ้
อืม ครับ
หายเลยค่ะอาจารย์ทั้งที่
อืม
ตากฝนบ่อย
อืม
โดนแดดทุกวันเล่นน้ำทุกวัน
กลับแข็งแรงขึ้นนะ
แต่ว่า ถูกต้องอาจารย์อันนี้คือมีแบบเราเก็บตัวเลขของเด็กอะค่ะในปีที่ผ่านมาไม่มีเด็กคนไหนป่วยด้วยโรคหวัดเลย
อ่า ครับ อืม อืม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วก็ร่างกายแข็งแรงสามารถ
ครับครับ
motor skill ต่างๆ ดีมาก
ครับ
ในเรื่องของ self control ก็
อืม
ดีมากคือเห็นพัฒนาการเลยอะค่ะ
ครับ
เขาสามารถที่จะ challenge ตัวเอง แล้วก็
ครับ
รู้ว่าอันไหนคือ risky อย่าทำนะ
อืมอืม
เขาจะรู้ซึ่งแตกต่างกับเด็กที่ไม่ได้อยู่ในบริบทแบบนี้ เขาจะไม่รู้แล้วว่าเขาไปได้หรือไม่ได้
ครับ
หรือบางทีก็ไปเลย
ครับ
โดยที่ไม่ได้เกจกับความเสี่ยงของตัวเองอะค่ะ
ครับ ปรัชญาการศึกษาที่โรงเรียน
ใช่
Wonder Valley ที่ เราเชื่อถือยึดถือนี่คืออะไร เป็นแนวกัดเป็นแบบ Waldorf ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ในวอลดอร์ฟ คือเราไม่ได้มีสังกัดว่าเราเป็นวอลดอร์ฟหรือมอนเตสซอรี่แต่ว่าเรา
ครับ
inspire by ปรัชญาทางการศึกษาหลาย ๆ แนว
ครับ
แต่ว่าเราอีกท่านหนึ่งที่เรา คำสอนเขา inspire โรงเรียนคือกฤษณมูรตินะคะ
กฤษณมูรติครับ
ใช่ ซึ่งเขาก็พูดถึงการเข้าใจตัวเอง
ครับอืม
ใช่ การหา potential ของตัวเองให้เจอว่าสิ่งที่เรารักที่จะทำมันคืออะไร
ครับ
ซึ่งถามว่าทำไมโรงเรียนแบบนี้ต้องอยู่ในธรรมชาติ เพราะว่ายิ่งสำหรับเด็กเล็ก
อืม
ธรรมชาติให้อิสรภาพค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าถ้าให้คนเราค้นหาตัวเองอะแต่มีคนมาบอกอยู่ตลอดว่าคุณต้องเป็นแบบนี้นะสิ่งที่คุณทำไม่ดีนะ น้องไม่ดีสิจะถามว่าเด็กคนนั้นจะสามารถค้นพบศักยภาพตัวเองได้ไหมมันไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าอยู่ในบริบทที่ ธรรมชาติเนี่ยเป็นเหมือนครูที่สามอะค่ะ
ครับ
ใช่
ครูที่สาม
ครูที่สามหรือ third teacher ก็คือครูพ่อแม่แล้วก็ธรรมชาติใช่ไหมคะเป็น
อืม อืม อืม
มันจัดการของมันเองได้ โดยเฉพาะเด็กอนุบาล
ครับ อืมคุณครูอยู่ในบทบาทใดของการจัดการการศึกษาแบบนี้เป็น lecturer ไหมเป็น leader ไหมหรือว่าเป็น teacher ไหมเป็นอะไร
ครูเป็น ถ้าใช้คำก็เหมือนคล้ายๆเป็น facilitator อะค่ะ ไม่ได้เป็นคนที่ต้องรู้ตลอด
Facilitator
แล้วส่วนมากในบริบทแบบนี้เวลาเด็กเจออะไรครูแทบจะไม่รู้เลยอาจารย์
ครับ อืม ครับ
น้อยมากที่จะรู้เพราะว่ามันความรู้มันใหม่อยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าครูเป็นคนที่เหมือนกับว่าดึง
อืม
หรือดึงความสนใจของเด็กอะค่ะหรือว่าสร้างบรรยากาศให้ความสนใจของเด็กอะมันเผยออกมาได้
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
อืม อ่ะไปต่อนะครับนี่คือโรงเรียน
ค่ะ
Wonder Valley นะครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะ การเราเห็นเลยว่าเด็กสามารถที่จะ problem solve ได้
ครับ
เด็กกล้า explore
ครับ
กล้าคิดเอง
อืม
กล้าคิดนอกกรอบ กล้า go beyond their comfort zone ตอนแรกไม่กล้าถอดรองเท้า
ครับผม
กลัวทรายจะเข้าเด็ก
อืมกลัวสายเปิ้ล
เด็กเด็กยุคนี้เป็นเยอะมาก กลัวหินเข้ารองเท้า กลัวทราย กลัวสกปรก กลัวทุกอย่าง แล้วก็ไม่สามารถ
เออ
คือพอมาแรก ๆ คือยืนตัวตรงอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
เล่นไม่เป็นไม่รู้ว่าจะ
เล่นไม่เป็น ไม่รู้จะ
approach ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนั้น
อืม ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งก็เห็นเลยใช่ไหมความเปลี่ยนแปลงของเด็กที่เคยกลัวธรรมชาติ
ไม่ เห็นอาจารย์อันนี้พูดตรงๆขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงที่บ้าน
อ่า
อ่
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับระดับความกลัวที่โดนใส่
า วิธี ใส่เข้ามา
มาจากที่บ้านถูกต้องค่ะ
ของเก่ามีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ว่าเด็กที่พ่อแม่ปรับเร็วพ่อแม่เข้าใจจริง
ครับ
ๆ เปลี่ยนเร็วมาก
อืม
แต่ว่าถ้ากลับบ้านไปโดนเหมือนเดิมอีก ก็จะใช้เวลา
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ อ่ะเห็นภาพบรรยากาศนะครับ
แล้ว ค่ะ
ไม่มียูนิฟอร์มเนาะก็
ไม่มียูนิฟอร์ม
แต่งตัวแบบไหนก็ได้มาเรียนนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะความคิดที่เริ่มที่จะ
นี่
create play เอง
ครับอืม
ซึ่ง innovation ต่างๆที่อาจารย์หมอพูดถึงเมื่อกี้มันก็มาจากการที่ observe ธรรมชาติ
ครับ
คิด
อืม
ขึ้นมาคิดแล้วก็พวกนี้ก็คือมาจากการเล่นอะถ้าเป็นเด็กอนุบาลนะคะเขาก็จะเอาอะไรมาทำเป็นเรือมาทำอะไรซึ่งมันเป็น
ครับ ครับ
innovation ในระดับเด็ก
อืม
นึกออกไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ที่เราเห็นแน่ๆเลยก็คือเด็กจะ calm มาก
ก็คือสงบ
แล้วก็เขาก็มี feeling ที่แบบว่าเหมือน needs เขาโดนตอบสนอง
ตอบสนอง ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากเรียนรู้นะ satisfy
เพราะว่า ค่ะเราเคยมีเด็กคนนึงเป็น คล้ายๆเหมือนมีสมาธิสั้นนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วก็พอมาอยู่ ที่นี่ประมาณ เดือนที่6อะค่ะ
ครับ
เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเขานิ่งลงเพราะว่าเขาต้องทำอะไรที่มันโฟกัสมากขึ้นสมมติปีนโขดหินมันมีความเสี่ยงเล็กน้อยเขาต้อง
อืม ครับ อืม
assess ตัวเอง
ครับ
แล้วก็โฟกัสมากขึ้นเราก็จะเห็นเลยว่าเขาจะ calm ลง
ครับต้องบอกก่อนว่าคุณดูดีคุณสุญญาเนี่ยจบ
เยอะค่ะ
การศึกษาการพัฒนาที่ยั่งยืนจาก Lund University ประเทศสวีเดนนะแล้วก็ตอนแรกไม่ได้อยากคิดมาทำโรงเรียนหรอกแต่ว่ายึดติดอยู่กับอยากจะ พัฒนาประเทศอยากจะพัฒนาชุมชน ทำไปไงมาไงถึงมาทำออกแบบ โรงเรียน Wonder Valley จนได้
<laughs> ก็ใช้เวลาพอสมควรแต่เราคิดว่ามันเจอ calling ของเราอะค่ะ
ครับ
เหมือนเราหาว่าสิ่งที่มัน make impact จริงๆ
อืม
กับสังคมมันคืออะไร
ครับ
สมัยก่อนอยากเป็นนักการเมืองเพราะเราคิดว่าตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้หรือว่าช่วยเหลือมนุษย์ได้แต่ว่าพอโตขึ้นเราได้มีโอกาสทำงานหรือว่าเห็นโลกความเป็นจริงมากขึ้นแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม ครับ ครับ อืม
ก็เลยกลับมาที่ว่าสุดท้ายแล้วการศึกษา
อืม
เท่านั้นแต่ว่าก็ใช้เวลายาวพอสมควรที่จะคิดว่าการศึกษาแบบไหน
อืม
ที่จะช่วย
ทราบว่าประสบการณ์ตอนที่เรียนแล้วก็ทำงานอยู่ก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยที่สวีเดนเนี่ยก็เห็นการจัดการการศึกษาแบบเนี้ยเราเข้าใจกันดีว่าอาจารย์ภูมิว่ารูปแบบการศึกษาแบบธรรมชาติเนี่ย ประเทศแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยใช้เยอะมาก
ใช้เยอะมากเป็นหลักเลยใช่ไหม
แล้วตอนที่กลับมาทำเนี่ยมีความมั่นใจเหรอว่าเฮ้ยเราจะเอาแบบแนวโรงเรียนแบบที่สแกนดิเนเวียเนี่ยที่สวีเดนเนี่ยมาจัดการการศึกษาแบบที่ประเทศไทยแล้วอยู่ที่บ้านของตัวเองด้วยนะก็คือที่หาดใหญ่ ความคิดนี้มันมาอย่างไง
คือจริงๆความมั่นใจมันมาจากเพราะว่าเราไม่ได้เรียนเมืองไทยตั้งแต่เด็กเราเรียนในโรงเรียนแบบนี้ที่อินเดียตั้งแต่7
ครับ
ขวบเราไม่ได้เคยกลับมาเรียนเมืองไทยอีกเลย
อืม ครับ
เราก็เลยมั่นใจว่าการศึกษาแบบนี้มัน work เพราะเราเห็นเพื่อนเราหรือว่าตัวเราเองเรา
อืม
ไปได้ทั่วโลกเราไม่ได้มีปัญหาในการ
ครับ
integrate เข้าหากับสังคมหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลย
ครับ
จริงๆตรงนั้นไม่ได้เป็น concern
อืม
เลยแล้วก็พอดีก็ได้ไปศึกษางานในโรงเรียน
อืม
Forest School
ครับ
ที่เป็นเนี่ยค่ะสไตล์สแกนดิเนเวียมาแล้วก็เห็นเลยว่า
ครับ
มันได้
อืม
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเด็กทุกคนแม้ว่าจะ
ก็
nationality เป็นอะไรแต่ว่ามันคือความเป็นเด็กมันเหมือนกันหมด
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคอ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะการอยู่ในธรรมชาติจะทำให้เด็กรู้ว่า ทุกอย่างมันต้องรอคอย
อืม
ความสวยงามหรือสิ่งที่สวยงามในชีวิต
รู้จักรอ
หรือว่าสิ่งที่ดีๆมันต้องรอคอยนะ
อืม
มันไม่ใช่กดปุ๊บได้ปั๊บเพราะตอนนี้เด็กอยู่ในโหมดแบบนั้นหมดเลยอาจารย์เยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ทุกอย่าง
เสียบปลั๊กก็ติด กดเพลย์ก็ไป
ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งในธรรมชาติเขาจะเห็นเลยต้องรอ
ครับอันนี้ตรงกับอาจารย์ภูมิ delay gratification นะการชะลอความพึงพอใจธรรมชาติไม่เร่งเร้า
อืม อืม
สอนเรื่องการรอคอยเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญของเราคือการ value ในการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติคืออะไร
อืมครับ
คือ reconnect เหมือนที่อาจารย์หมอพูดก็คือแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ครับ
reconnect เด็กเขาจะรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติยังไง มันต้องผ่านความเข้าใจ
ครับ
เห็นก่อน observe เอ๊ะ แล้วก็ตกตะกอนว่าธรรมชาติในบางอย่างเช่นนกหรือสัตว์มันก็คล้ายๆเรานะ
อืม ครับอืม
มันมีความกลัวเหมือนกันมีความรักลูก
ครับ
มีความทุกอย่างที่คล้ายเราอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากบาดเจ็บ เราไม่อยากโดนกระทำหรือว่า
อืม
สัตว์ก็เหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้คนมี value ทางธรรมชาติ หรือว่าเหมือนจะเอา nature base มาใช้ ถ้าเราเองยังไม่ได้เข้าใจว่าความสัมพันธ์ของตัวเราเองกับธรรมชาติมันคืออะไร
อืม อืม
ตรงนี้เหมือน
มันก็จะไม่ยั่งยืนนะ
เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ครูนะหรือว่าเป็นผู้นำการเรียนรู้ของเด็กๆเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ที่ดูแลเด็กเนี่ยต้อง
ครับ ครับ
แบบนี้เป็นหัวใจที่มีแบบนี้เห็นก่อนนะก่อนที่จะชวนเด็กๆก็เห็นกับเราได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะให้ปิดท้าย1 นาทีเดี๋ยว เวียนวิทยากรท่านอื่นนี่เป็นภาพของบรรยากาศนะแล้วก็การเล่นเรียนรู้
ค่ะ ก็ ปิดท้ายด้วยนี้ก็ได้ค่ะก็คือเกษณมูรติเขาบอกว่า
ครับผม ครับ
if you lose touch with nature, you lose touch with humanity
อืม
ก็คือถ้าเราอาจารย์
หลุดถ้าเราหลุดจาก สัมผัสเชื่อมต่อกับ
กับ
กับ
ธรรมชาติ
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 เรา
เราก็หลุดจากความเป็นมนุษย์
ความเป็นมนุษย์
ใช่หรือว่าใช่ประมาณนั้น ถ้าเราสามารถทำลายธรรมชาติได้เราสามารถทำลาย
ครับ
มนุษย์กันเองได้
มนุษย์ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใกล้ชิดกับธรรมชาติเพียงพอแล้วเราเคารพมัน เราจะไม่ทำลายกันและกัน ค่ะ
ครับโอเคอ่ะขอบพระคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้คุณ สุญญาหน่อยนะมาจากหาดใหญ่นะครับลงทำทั้งเองหมดทุกอย่างอาจารย์ภูมิ เชื่อนะในความทฤษฎี concept นี้นะครับเป็นเจ้าของเป็นผู้บริหารนะเป็นคุณครูแล้วก็เป็นแม่ที่ลูกก็เรียนแบบนี้นะครับอ่ะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น
ภาคใต้แล้วย้ายกลับมา
ครับผม
ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครูสยนะครับครูสัญญามัคคลินนะครับคุณครูจากโรงเรียนสีชมพูศึกษาขอนแก่น
ครับผมเดี๋ยวผม
ครับผม
ครูสายานี่ก็
ผมครู
โด่งดังมากนะ
สัญญาครับฟังของพี่ดูดีแล้วโอ้โหใจฟู แล้วก็แอบอิจฉาเด็กๆ
เออ
ที่ได้มีประสบการณ์อยู่กับธรรมชาติแบบเต็มเนื้อเต็มตัวเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
คราวนี้เราจะกลับมาโหมดโรงเรียนรัฐครับ
โรงเรียนรัฐ
พอย้ายกลับมาฟังพี่ดูดีอาจจะใจฟูนะฮะกลับมาโรงเรียนรัฐอาจจะฟีบนิดนึงนะครับ
เมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวเราจะ
ยากกว่าหรือเปล่าโรงเรียนรัฐ
คุณครูเป็นครูที่อยู่ในโรงเรียนระบบนะระบบรัฐเลยใช่ไหมลองเป็นยังไงเชิญ
ครับผม ตอนนี้อยู่โรงเรียนมัธยมนะฮะโรงเรียนสีชมพูศึกษา เป็นโรงเรียนขององค์การปกครองท้องถิ่นฮะ ก็เป็นโรงเรียนประจำอำเภอนักเรียนเกือบ 2,000 คน คราวนี้ผมจะแบ่งปันนี่คือเป็นโรงเรียนเดิมเนาะแล้วก็โรงเรียนใหม่ผสมกัน
ได้ครับ
ผมก็อยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านนนชัยครับก่อนจะย้ายมาสีชมพูได้1 ปีเนาะ
อืมครับเดี๋ยวผม
จากในเมืองนะนนชัยนี่คืออยู่ในเมืองใช่ไหมในเมืองขอนแก่น
กลุ่มเป้าหมายเด็กของเรานี่ ที่นนชัยนี่ก็เป็นโรงเรียนคนจนเมืองเลยฮะ อยู่ในเมืองแล้วก็เด็กส่วนใหญ่ก็เป็น ลูกหลานคนจนเมืองเลยประมาณ700คนนะฮะ
ครับผม
คราวนี้สไลด์อาจจะเบี้ยวนิดนึงนะครับในจอนี่แหละครับพอเข้ามาโรงเรียนรัฐก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ
อันนี้มันตรงนะอันนี้มันตรงนะ เอ๊ะ
โรงเรียนรัฐโรงเรียนรัฐ
เห็นความเหลื่อมล้ำชัดเจนเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ เกิดข้อขัดข้องทางเทคนิค
ผู้เข้าร่วมตบมือใหญ่เลย
อินเทอร์เน็ตช้าหรือเปล่าเอาใหม่
พอเป็นนานาชาติแล้วดูดีเลยนะครับพี่ดู
นะ อ่า
แซว
เชิญครับ
มาแล้ว
ครับผม
กดตรงนี้ครับกดตรงนี้กดตรงนี้นะโอเคครับเชิญครับ
ครับผม อย่างที่ เรารับรู้กันนะฮะ
ฮะ
ธรรมชาติผู้เรียนเรานี่หลากหลายมาก
ครับ
แต่คราวนี้โรงเรียนระบบรัฐอย่างที่อาจารย์หมออดิศักดิ์พูดเนาะมันยังมีความเชื่อแบบผลิตแบบซ้ำๆกันน่ะ
ครับ
ใช้ชุดความคิดชุดความเชื่อแล้วก็พัฒนากันไปสู่แรงงาน
ครับ
ซึ่งมันคือยุคนานมากเลยแต่ระบบเรามันเร็วแล้วมันเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
นี่ผู้เรียนเราเองก็เหมือนกันครับบางคนเก่งลงมือทำบางคนเก่งฟังบางคนเก่งอ่านบางคนเก่งในการ เรียนรู้ที่มันหลากหลายใช่ไหมเราก็เลยเอาชุดความเชื่อนี่แหละครับมาออกแบบการเรียนรู้นะครับ อันนี้คือพูดไปแล้วนะฮะคือ WAC Model
รุ่นพี่หรือเปล่า วากเกอร์ <laughs> วากโมเดลคืออะไรฮะ
ครับ V คือการเรียนรู้ผ่านการเห็นเนาะเป็น visual นะครับหรือ audio คือการฟัง
ครับผม อืม
การอ่านการเขียนแล้วก็การเคลื่อนไหว
ครับ
เราก็พยายามออกแบบกระบวนการเรียนรู้เนี่ยให้มันมาอยู่ใน
อืม
ห้องเรียนของเราได้ยังไง
ครับ
พี่ดูดีใช้3ชั่วโมงต่อ วันครับ
ต่อวันครึ่งวันเช้านะ
โรงเรียนของเรา3ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็บุญมหาศาลแล้ว
<laughs>
บุญ
เออ
ใช่ครับ คราวนี้ เราก็พยายามขยายพื้นที่เนี่ยครับให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
จาก3ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย
อืม
โรงเรียนเก่านี่ ซื้อไอเดียนี้ครับ
ครับ
เราก็พยายามเล่นแร่แปรธาตุวิชาไหนบ้างที่จะทำให้เด็กได้ใกล้ชิดกับชุมชนและธรรมชาติ
ไอเนี้ยเป็นสูตรเลยนะ
ครับ
วิชาไหน
หน้าที่พลเมืองเราไม่ต้องสอนขอ
ขอมา
แนะแนวไม่ต้องสอนขอ ชุมนุมขอ
เดี๋ยวพูดว่าแนะแนวไม่ต้องสอนครูแนะแนวเขาเคือง <laughs> ครูแนะแนวก็ทำงานนะ
เราก็ได้วิชาเหล่านี้ครับ
มีกิจ
ได้ชั่วโมงมา
ได้ชั่วโมงมา9ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ลูกเสือเอามาด้วยไหม
ลูกเสือไม่ได้ เพราะว่ายังต้อง
<laughs>
ยังบางเรื่องอยู่
ยังต้องโอเค
คราวนี้เราก็เลยมีชั่วโมงนี้เราเรียกว่าวิชาบูรณาการครับ
ครับ
ที่จะมาออกแบบยังไงบ้างให้เด็กได้ใกล้ชิดธรรมชาติชุมชนแล้วก็
ครับ
มีประสบการณ์ที่มันได้เรียนรู้ผ่านอายตนะหลากหลาย
อืม
ที่มันจะเนาะดึงศักยภาพผู้เรียนนะครับ
ครับ
เราก็เลยใช้โมเดลเนี่ยฮะก็คือ authentic learning ครับ
อืม
การบูรณาการโลกจริงสู่การเรียนรู้ที่มันมีความหมาย
ครับ
คราวนี้ไอ้มีความหมายเนี่ย เหมือนที่พี่ดูดีบอกอะบางเรื่องต้องให้เด็กไปประสบ
ไปเจอเองนะ
ไปเจอเนาะเรื่องความเสี่ยงเรื่องความทุกข์เรื่องความสนุก ไอ้ความหมายมันไม่จำเป็นต้องสนุกเนาะ
อืม ครับ
บางเรื่องมันมีอะไรบางอย่างนี่มันก็มีความหมายเหมือนกันนะ
ครับ
ที่ให้เขาได้เจอความจริงอะไรบางอย่างนะฮะ
อืม
แล้วคราวนี้เราก็พยายามออกแบบที่มัน ตรงความสนใจผู้เรียนผ่านประสบการณ์แล้วก็
ครับ
คราวนี้คอนเทนต์มันจะถูกวางลงฮะแต่มันจะเอาประเด็นที่เด็กสนใจเป็นตัวตั้งแล้วก็เอา
อืม
สถานการณ์หรือเอาคนที่เรามีในชุมชนนี่แหละมาเป็นครูเราด้วยนะครับ โดยปลายทางก็อยากให้ผู้เรียนเราเนี่ยได้พัฒนาทุกมิติเนาะทั้งกายใจแล้วก็ปัญญานะครับ อันนี้เป็นภาพนะฮะเนื่องจากเวลาเราน้อยครับสแกนไปดูเลยนะครับ
<chuckles> ถ่ายรูปเลย
มีวิดีโอนะครับแล้วก็มีบทความที่ผม
ครับ
ชอบอันนึงมากเลยคือ
อืม
ภูเขาหลังบ้านอ่ะ
ครับ
มันใกล้มากเลยอ่ะแต่เราไปไม่ค่อยถึง
ไปไม่ถึง
อันนี้บทความนี้ใช่ฮะ
อยู่หลังบ้านแท้ๆนะ อืม
นั่นแสดงว่าการศึกษาของเรามันให้ค่าเรื่อง ไกลมากเลย
ไปอยู่ในที่ที่
อยู่ข้างหน้า
ความเป็นเลิศวิชาการ
ใช่ครับ
สอบเข้ามหาวิทยาลัยแต่ภูเขาหลังบ้านไม่เคยปีนขึ้นไป
ใช่ฮะ ไม่เคยไปเลย
อ๋อ
ผมอ่ะเป็นคนขอนแก่นแท้ๆนะแต่รู้จักเรื่องกรุงเทพมากกว่าบ้านตัวเอง
เออ
รู้จักเรื่องอาเซียนมากกว่าบ้านตัวเองแต่ภูเขาหลังบ้านเคยเดินไปไหม
อืม
มันมีเห็ดอะไรมันมีหน่อไม้อะไรหรือมันมีหินแบบไหน
อืม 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 อืม
ผมก็เลยได้แรงบันดาลใจเนี่ยครับว่า
ครับ
จะทำยังไงให้ภูเขาหลังบ้านเราเป็นห้องเรียนได้
อ่า
เนาะ
อืมแต่ก่อนเราพูดอาจารย์ภูมิเด็กหลังเขานะ
แล้วก็ ครับ
เออหลังเขาเหมือนไม่รู้อะไรเด็กหลังเขารู้ทุกอย่างของกรุงเทพ แต่บ้านตัวเองคือไม่รู้นะอันนี้ก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดนะครับว่าเรียนรู้จากสถานที่
<laughs> ครับ
เรารู้ทุกอย่างนะรู้ทุกอย่างแต่ลืมรู้จักตัวเอง
นั่นแหละ เออไม่รู้รู้จักตัวเอง
คราวนี้ห้องเรียนธรรมชาติและชุมชนก็เกิดขึ้นครับ
ครับ
ยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย
อืม
เด็ก ตามต่างจังหวัดเนี่ยอินเทอร์เน็ต มีปัญหาครับ
ครับ
เด็กเข้าถึงทรัพยากรนะ ประมาณครึ่งหนึ่ง ในอีกครึ่งหนึ่งนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยากเรียนนะครับ
ครับ
มันพยายามผลักเขาให้ไกลไปเรื่อยๆ
อืม
lost learning เนี่ยครับจริงๆนี่ยุคนี้นี่ชัดเจนมาก
อืม ครับ
แต่ผมก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันว่าไอ้ learning loss เนี่ย จริงๆแล้วในระบบนี้ก็ พาเขา
ก็มีเยอะใช่ไหม
lost ไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ
เขา lost อยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
อย่างตัวอย่างเช่นภูเขาหลังบ้าน
ครับ
เขาสูญหายกับการเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวมากนะฮะ
อืม
เราก็เลยมีห้องเรียนธรรมชาติและชุมชนครับโดยการพาเด็กเนี่ยฮะขึ้นภูเขาหลังบ้าน พาครูครับ ไปทำงานศิลปะร่วมกัน